เอาเริ่ม
เป็นไรไฟ ทานบ่ อันนี้ของใครเนี่ย ของใครเนี่ย
แม่หอม
แม่หอมเนาะ โอ้
เป็นข้าวเหนียวตัวนี้
แม่หอม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจริง
ข้าวเหนียว เขียนข้าวเหนียว มันจิลง
เหนียว นี่แม่หอม เหนียว
ถุงนั้นเป็นข้าวเจ้า
ใส่ข้าวเจ้า
นี่ละ
นี่บ่
ตีข้าวไปเมี่ยงเลย ตีข้าวฝากลูกชาย ฝากพระครูไปวัดเมี่ยงเลย เพิ่นนึ่งให้เณรน้อยฉันเพล เณรไปเรียนหลาย นำเพลมันก็ได้เลี้ยง
แม่หอม
เป็นข้าวเจ้า
เป็นงา ข้าวหยัง
ข้าวเจ้า เจ้ามะลิ
เจ้า มะลิ เจ้ามะลิ
เจ้ามะลิเขียน
เจ้ามะลิเขียนได้ถืออยู่ดอก
นั่นของถุงอะ งา
นี่ของไผ
งาสางว่านโคตรขุนเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เขียนมันขาวๆ นั่นล่ะ มันสีข้าวเปียกเป็นสองถุงมาเป็นถุงเดียว ข้าวเปียกไว้ในสองถุงพุ่น สี เอ้ย ทำนั่นล่ะ ข้าวสองถุง
ยายเนาะ ยาย
ยายสังวาลย์โคตรขุน
ยาย
เพิ่นได้บุญ ได้บุญได้หลาย ขอให้ลาวสุขภาพแข็งแรง ลาวทานทุกปีปีกาย ลาวก็ให้สองถุง นี่ก็ให้สองถุง งาสังวาลย์โคตรขุน
โอ้
ทานข้าวไปเมี่ยงเลยนำ มื้ออื่นวันที่ 21 ก็ไปฮอดเมี่ยงเลยดอก
ยายสัง
สังวาลย์
ยายสัง ยายสังวาลย์ โคตรขุน ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวของคนข้าวเหนียว อนุโมทนาสาธุนำเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากทานนำก็มาทานนำแม่หอมก็ได้นี่ ฝากข้าวไปให้ไอ้เณรน้อย
ข้าวเหนียวเนาะ
เพิ่นนึ่งให้เณรน้อยฉันเพล
เอามาใช่ฮะ ไป มาบอกนั่ง นั่งนั่งลง
นั่งลงบ่นี่ สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่หอมมาเฮ็ดคลิปข้าว ถ้าอันสีข้าวให้ลูกชาย <laughs> ให้พระครูไปวัดเมียงเลย เพิ่นสิมามื้อนี้ล่ะ มื้ออื่นเพิ่นจะกลับ ฝากข้าวไปวัดเมียงเลยนี่ สามถุง ย่ามาให้สองถุง สีได้ถุงหนึ่ง ของเพิ่น ของแม่หอมข้าวเปียกสองถุง ได้เท่านี้ละ สีให้หลายยันบ่ไหว ไปบ่ไหว รถเต็ม เอาเท่านี้ละ
แม่หอม
ฝากเพิ่น
ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว นี่ข้าวเจ้ามะลิไปหุง นี่ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว อันนั้นก็ข้าวเหนียว
นี่ของย่าสังสิ
ได้สังวาลย์ พุทธคุณของย่า ย่าสัง เป็นนะจ้า
ย่าสังบ่
สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ได้บุญนำกันหลายๆ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สาธุ สาธุ พอจบ